สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ J Dang เอาสมศรีมาฝาก แล้วก็เลขมาใหม่มาในกลุ่ม มา ก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ J Dang จะให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเลขมาตัวใด ทั้งเลข สมศรี งวดวันที่สิบหกเนาะค่ะเนาะ สมศรีอันนี้เลขอาจารย์ต้อยค่ะ เลขอาจารย์ต้อยอาจารย์ต้อยว่ามั่นใจว่าหกเจ็ดค่ะหกเจ็ดมาล่างเพิ่นว่าเนาะ แต่เป็นเลขสี่คู่มหัศจรรย์ แม่นบ่ล่างบ่นี่สี่คู่มหัศจรรย์หกเจ็ดเจ็ดสองสองสามหกสามค่ะ นี่เลข ค่ะ นี่คือเลขสมศรีค่ะท่านผู้ชมงวดนี้นะคะ งวดนี้แคปหน้าจอไว้ดีๆเฝ้าไปซื้อกันเนาะค่ะเนาะ หกตัวเดียวหกแปดแปดสามสามเจ็ดหกสามเจ็ด แปดสองห้า สี่ตัววินหกแปดสามเจ็ดค่ะ หกแปดสามเจ็ดนะคะ หกแปด แปดสามนะคะ จำได้ว่าหกแปดแปดสามสามเจ็ดแล้วก็หกสามเจ็ดมาเบิ่งตัวที่เคยออกเอา วันนี้กะ เลขล็อกกองสลากเนาะค่ะเลขล็อกกองสลากก็คือ หกแปดเก้าห้าแปดเก้าค่ะงวดวันที่สิบหกพศหกแปดนะคะสิบหกมีนาสองห้าหกแปดหกแปดเก้าห้าแปดเก้าค่ะ หกแปดเก้าห้าแปดเก้านะคะ อันนี้คือลาวพัฒนาที่ออกสมศรีนะคะที่ออกนะคะ ออกหนึ่งหานะ รวยๆกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้คืองวดก่อนนี่ค่ะหนึ่งมีนานี่ หกสี่เก้าแปดสี่เก้านะคะ อันที่ผ่านมานี่ก็คือ หกแปดเก้ากับห้าแปดเก้าค่ะ เอาได้ซื้อบ่เนาะซื้อแต่เจ็ดเก้าเท่านั้นนี่คือรอบก่อน อันนี้คืองวดมื้อนี้นะคะสิบหกเดือนสามนี่เนาะเจ็ดสองสามเจ็ดห้าสองสองห้าเจ็ดสองสามห้าสองห้าเจ็ด นี่คือ ที่คือออกผ่านมาแล้วเนาะค่ะเข้าหาสี่หาสี่หาเจ็ดสี่ห้าสองสี่ห้าห้าห้าสี่เจ็ดห้าสี่ สองห้าสี่สี่ห้าห้าสี่เม็ดเดียวแต่มางวดนี้บ่เม็ดเดียวค่ะท่านผู้ชม มีสองสามห้าสองกับห้าเจ็ดค่ะเจ็ดสองสามเจ็ดห้าสองเพิ่นก็เอาหากับเจ็ดใส่น้ำกันเนาะ สรุปแล้วมีแค่เจ็ดสามสองก็กลับไปกลับมาเนาะค่ะ กลับไปกลับมาได้หกตัวอยู่ดีก็เจ็ดสอง เจ็ดสามด้วยเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นให้สองสามห้าสองแล้วก็ห้าเจ็ดค่ะ นี่คืองวดเก่าที่ผ่านมาค่ะหาสี่สี่ห้า แล้วก็พี่สี สองแปดห้า ว่า นี่ค่ะคืองวดก่อนของสมศรีเด้อค่ะนี่ เก้าสี่สี่ห้าถือบททั้งบนทั้งล่างตัวนี้ห้าแปด งวดนี้ก็ขอให้เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ เก้าสี่ สี่ห้ากับเขาหาสี่ ห้าแปดสี่แปดเก้าเขาโต๊ดเนาะค่ะห้าศูนย์เก้า แล้วก็เก้าสี่ห้าแปดเอา อันนี้เลยพิเศษค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝากมาให้เพิ่นถูกมาสี่งวดเลยเด้เอาจับตามองเบิ่งให้ดีค่ะ ห้า เก้า เก้าห้าเก้าค่ะเอาเบิ่งเบิ่งทางเทิงกัน แคปหน้าจอไว้ค่ะ ห้าเก้าห้า เก้าห้าสาม เก้าห้าเจ็ด เก้าห้าหนึ่ง เก้า แปดห้าเก้าแปดห้าสามแปดห้าเจ็ดแปดห้าหนึ่งอ๋อ แล้วก็ ห้าเก้าห้าสามห้าเจ็ดห้าหนึ่งเท่านั้นตัวนี้นะ ห้าเก้าห้าสามห้าเจ็ดห้าหนึ่งค่ะท่านผู้ชม หาหนึ่งวันออกแล้วเราก็บ่ซื้อก็ได้เนาะ นี่ค่ะมีสี่ตัวแค่นั้นนะคะบ่หลายตัว แต่ว่าข้างล่างนี่สี่ตัว เอาสรุปแล้วสี่ตัวค่ะสามหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งค่ะ สามหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่ง เพิ่นถูกมาแล้วสี่งวดค่ะท่านผู้ชมถูกมาแล้วสี่งวดนะคะเจ้านี่ ก็มีห้าเก้าห้าสามห้าเจ็ดห้าหนึ่งเท่านั้นเนาะที่มันหลายๆเพราะว่ามันใจเลขสามตัวเลขสามตัวกับหลักร้อยก็คือเก้ากับแปดแค่นั้นเนาะ ห้าเก้าห้าสามห้าเจ็ดห้าหนึ่ง ข้างล่างกับสามหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่ง เก้าหนึ่งค่ะ เลขอาจารย์สมัยนะคะ อาจารย์สมัย อันนี้สมศรีงวดที่ผ่านมาได้อค่ะเก้าสี่ อันนี้งวดที่ผ่านมาหาสี่สี่ห้างวดนี้ก็สองสามห้า สองห้าเจ็ด อันนี้ก็คืองวดที่ผ่านมาแปดสี่เก้ามันออกแปดเก้าสี่ นะคะงวดนี้เพิ่นก็ให้หกแปดเก้าห้าแปดเก้าค่ะ อันนี้เล่าสมศรีถือตรงๆนี่ค่ะสมศรีหกแปดแปดสามสามเจ็ดหกสามเจ็ด แปดสองสามค่ะ รวยๆแห้งๆไปน้ำกันค่ะมือนี้เนาะ รวยๆแห้งๆไปด้วยกันเลย ค่ะ นี่เลขอาจารย์ต้อยค่ะ เลขอาจารย์ต้อยอาจารย์ต้อยว่ามั่นใจว่าหกเจ็ดค่ะหกเจ็ดมาล่างเพิ่นว่าเนาะ แต่เป็นเลขสี่คู่มหัศจรรย์ แม่นบ่ล่างบ่นี่สี่คู่มหัศจรรย์หกเจ็ดเจ็ดสองสองสามหกสามค่ะ นี่เลข ค่ะ นี่คือเลขสมศรีค่ะท่านผู้ชมงวดนี้นะคะ งวดนี้แคปหน้าจอไว้ดีๆเฝ้าไปซื้อกันเนาะค่ะเนาะ หกตัวเดียว หกแปดแปดสามสามเจ็ดหกสามเจ็ด แปดสองห้า สี่ตัววินหกแปดสามเจ็ดค่ะ หกแปดสามเจ็ดนะคะ หกแปด แปดสามนะคะ จำได้ว่าหกแปดแปดสามสามเจ็ดแล้วก็หกสามเจ็ด มาเบิ่งตัวที่เคยออกเอา วันนี้กะ เลขล็อกกองสลากเนาะค่ะเลขล็อกกองสลากก็คือ หกแปดเก้าห้าแปดเก้าค่ะงวดวันที่สิบหกพศหก แปดนะคะสิบหกมีนาสองห้าหกแปดหกแปดเก้าห้าแปดเก้าค่ะ หกแปดเก้าห้าแปดเก้านะคะ อันนี้คือลาวพัฒนาที่ออกสมศรีนะคะที่ออกนะคะ ออกหนึ่งหานะ รวยๆกันนะคะเนาะ อันนี้คืองวดก่อนนี่ค่ะหนึ่งมีนานี่ หกสี่เก้าแปดสี่เก้านะคะ อันที่ผ่านมานี่ก็คือ หกแปดเก้ากับห้าแปดเก้าค่ะ เอาได้ซื้อบ่เนาะซื้อแต่เจ็ดเก้าเท่านั้นนี่คือรอบก่อน อันนี้คืองวดมื้อนี้นะคะสิบหกเดือนสามนี่เนาะเจ็ดสองสามเจ็ดห้าสองสองห้าเจ็ดสองสามห้าสองห้าเจ็ด นี่คือ ที่คือออกผ่านมาแล้วเนาะค่ะเข้าหาสี่หาสี่หาเจ็ดสี่ห้าสองสี่ห้าห้าห้าสี่เจ็ดห้าสี่ สองห้าสี่สี่ห้าห้าสี่เม็ดเดียวแต่มางวดนี้บ่เม็ดเดียวค่ะท่านผู้ชม มีสองสามห้าสองกับห้าเจ็ดค่ะเจ็ดสองสามเจ็ดห้าสองเพิ่นก็เอาหากับเจ็ดใส่น้ำกันเนาะ สรุปแล้วมีแค่เจ็ดสามสองก็กลับไปกลับมาเนาะค่ะ กลับไปกลับมาได้หกตัวอยู่เด้ก็เจ็ดสอง เจ็ดสามด้วยเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นให้สองสามห้าสองแล้วก็ห้าเจ็ดค่ะ นี่คือหมวดเก่าที่ผ่านมาค่ะหาสี่สี่ห้า แล้วก็พี่สี สองแปดห้า ว่า นี่ค่ะคืองวดก่อนของสมศรีเด้อค่ะนี่ เก้าสี่สี่ห้าถือบททั้งบนทั้งล่างตัวนี้ห้าแปด งวดนี้ก็ขอให้เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ เก้าสี่ สี่ห้าก็เข้าห้าสี่ ห้าแปดสี่แปดเก้าเข้าโต๊ดเนาะค่ะห้าศูนย์เก้า แล้วก็เก้าสี่ห้าแปดเอา อันนี้เลยพิเศษค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝากมาให้เพิ่นถูกมาสี่งวดเลยเด้เอาจับตามองเบิ่งให้ดีค่ะ ห้า เก้า เก้าห้าเก้าค่ะเอาเบิงเบิงทางเทิงกัน แคปหน้าจอไว้ค่ะ ห้าเก้าห้า เก้าห้าสาม เก้าห้าเจ็ด เก้าห้าหนึ่ง เก้า แปดห้าเก้าแปดห้าสามแปดห้าเจ็ดแปดห้าหนึ่งอ๋อ แล้วก็ ห้าเก้าห้าสามห้าเจ็ดห้าหนึ่งเท่านั้นตัวนี้นะ ห้าเก้าห้าสามห้าเจ็ดห้าหนึ่งค่ะท่านผู้ชม หาหนึ่งวันออกแล้วเราก็บ่ซื้อก็ได้เนาะ นี่ค่ะมีสี่ตัวแค่นั้นนะคะบ่หลายตัว แต่ว่าข้างล่างนี่สี่ตัว เอาสรุปแล้วสี่ตัวค่ะ สามหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งค่ะ สามหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่ง เพิ่นถูกมาแล้วสี่งวดค่ะท่านผู้ชมถูกมาแล้วสี่งวดนะคะเจ้านี่ ก็มีห้าเก้าห้าสามห้าเจ็ดห้าหนึ่งเท่านั้นเนาะที่มันหลายๆเพราะว่ามันใจเลขสามตัวเลขสามตัวกับหลักร้อยก็คือเก้ากับแปดแค่นั้นเนาะ ห้าเก้าห้าสามห้าเจ็ดห้าหนึ่ง ข้างล่างกับสามหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่ง เก้าหนึ่งค่ะ เลขอาจารย์สมัยนะคะ อาจารย์สมัย อันนี้สมศรีงวดที่ผ่านมาได้อค่ะเก้าสี่ อันนี้งวดที่ผ่านมาหาสี่สี่ห้างวดนี้ก็สองสามห้า สองห้าเจ็ด อันนี้ก็คืองวดที่ผ่านมาแปดสี่เก้ามันออกแปดเก้าสี่ นะคะงวดที่เพิ่นก็ให้หกแปดเก้าห้าแปดเก้าค่ะ อันนี้เล่าสมศรีถือตรงๆนี่ค่ะสมศรีหกแปดแปดสามสามเจ็ดหกสามเจ็ด แปดสองสามค่ะ รวยๆเฮงๆไปน้ำกันค่ะมือนี้เนาะ รวยๆเฮงๆไปด้วยกันเลย ค่ะ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากซื้อสินค้ากระทักมาเบอร์โทรขึ้นให้นะจอศูนย์เก้าสองแปดแปดเก้าสองห้าหกแปดนะคะ ปอเปียกกับไออยู่ลูกออกไปข้างนอกได้ลูก อ่ะ เจ้แดงขอตัวลาไปก่อนขอให้ท่านรวยลำรวยๆในงวดนี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ